จะเสียแบบแรกไปแล้วสแกรี่ได้เดียวอีกคนเลยคนสุดท้าย แล้วลอง defuse จริงดูจังหวะนี้สแกรี่อีกแล้วครับผมจังหวะ
โอ้ ใส่ไอ้แล้วครอสมาหนึ่งเอาไปอีกหนึ่งสวย โอ้แล้วจุ่มไหมจุ่มแบบนี้ฮะเรียบร้อยครับสแกรี่ที่ยืนบน rafter ครับปล่อยเอาแล้วเก็บอีกหนึ่งแล้วเก็บ3โอ้โหสแกรี่ครับ ในไอซ์บ็อกซ์นี่มันเป็นแบบของเขาจริงๆครับ
ครับ
ตอนนี้เป็น3-3แล้วเวลามีตัดตัวนี้ได้เอโบแล้วลูก
โอ้โหเราย้ายไป A เลยดีกว่าครับ แต่เดี๋ยวยังมีโอเปอเรเตอร์ต้องระวังทาง Defender Base ครับ ถ้าดันมา
นี่ไงเราต้องมอง defender เฮ้ยดีจัดไปคนมีครูมาแล้วหนึ่งแต่ว่าเป็นน้องสแกรี่ยิงไม่ใช่ครูยิง
เฮ้ยเฮ้ย ครับผม แล้วครูอยู่ไหน ก็ได้เป็นสแกรี่แต่ไทยบอกไม่ต้องรอครู
นี่ไง เป็นนักเรียนก่อน
5-4 ครับขึ้นนำอีกครั้งครับผม
แล้วดูว่าสแกรี่1-3ครับ มีคอสมิกดีวายมารู้ตำแหน่งของสแกรี่แล้วเขาเล่นปิดตัวหมดเลยเห็นไล่หนึ่ง ขวาก่อน ไล่ซ้ายหนึ่งแล้ววันวัน
สแกรี่ คลัชได้
แล้ว E ตอนนี้ A ตอนนี้โล่งแล้วเลยครับ
โอ้โห แต่ว่าดาวไวค่ะ อยู่หลังคอสมิกดีวายจ่ายมากันดิ้งไลท์แต่เนี่ยจะเทรดกันไป แกรี่เก็บได้2เป็นใครเอ้าแล้วสแกรี่ได้3สแกรี่จะได้ 4
โอ้โห นี่ไงเรายืนเลยเรายืนขึ้นเลยครับสแกรี่แล้วแกยืนขึ้นเลยครับท่านผู้ชมครับมาเรามาเลยครับผมเป็นที่3จาก XERXIA เลยครับท่านผู้ชมครับ